กุมารทอง ประพันธ์โดย ตั้ม story ในความเชื่อส่วนบุคคล ของสิ่งลี้ลับ และความเชื่อ ของคาถาเชิญกุมารทอง ตอนนั้นตอนที่ผมยังเป็นเด็ก8 ขวบ จนมาถึงปัจจุบันณเวลานี้ผมอายุ34 ปี ตอนเป็นเด็กผมมักเห็นสิ่งแปลกๆเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับและสิ่งที่เป็นไปไม่ได้บนโลกมนุษย์นี้ แต่มันก็ได้เป็นแล้วและมันก็ได้เกิดขึ้นกับผมเอง ตอนนั้นผมถูกผีอำมาตลอด ผมโดนมาเกือบทุกวันก็ว่าได้ ใช่ครับ อาการของมัน ก็คล้ายๆกับคนอื่นนั้นแหละครับ มันเกิดอาการแบบนี้ครับ ขยับตัวไม่ได้ จะพูดออกไปแต่ละคำก็พูดไม่ออก แต่ที่แปลกคือ ครั้งแรกที่โดน ที่ผมจำได้นะครับ คือภาพที่เห็นตอนครึ่งหลับครึ่งตื่น เป็นภาพที่เห็นณเวลานั้นเป็นเช่นนี้ครับ มีเด็กผีใส่ชุดไทย2 ตน เด็กผีตนหนึ่งนั่งทับตัวผมและมันก็กระชากคอเสื้อ และอีกตนหนึ่งกระโดดตีลังกาข้ามตัวผมอยู่ณเวลานั้น เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ พ่อผมไปค้างบ้านนา แล้วแกก็ได้ฝากกับผมมาว่า แกฝากผมใส่บาตรนั่นแหละครับ จนกระทั่งผีอำและผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอดูนาฬิกาก็นึกขึ้นได้ว่าพ่อได้ฝากอะไรไว้ พอออกไปเท่านั้นแหละครับ ผมก็เห็นพระยืนรออยู่หน้าบ้าน หลังจากนั้นเป็นเวลา2 อาทิตย์น่าจะได้ เหมือนเดิมครับโดนอำอีกเช่นเคย ก็ใช่อีกครับพ่อไม่อยู่อีกนั้นแหละ แต่คราวนี้แกฝากให้ดูบ้าน ครั้งนี้มาแค่ตนเดียว เด็กผีตนเดิมครับ มานั่งทับบนตัวผม ต่อจากนั้นมันก็เขย่าเขย่า แล้วก็กระชากขึ้นมานั่ง คือ ต้องบอกเลยว่า โคตรโคตรเลยครับ มันเขย่าจนผมสะดุ้งตื่น ผมก็ตกใจแล้วรีบวิ่งไปหาแม่ในครัวครับ พอไปถึง ผมก็เห็นแม่นั่งล้างจานอยู่ครับ แต่สิ่งที่แปลกคือ จานที่ผมเห็นณเวลานั้นมันเยอะมากครับ มันคงจะมาปลุกเราให้มาช่วยแม่ล้างจานแล้วกระมัง ผมคิดในใจ จากนั้นผมก็เริ่มคิดไปต่างๆนานา บอกตรงๆครับ ก็เริ่มกลัวผีมานิดๆแล้วครับ จากนั้นผมก็เริ่มหาข้อพิสูจน์ ว่าใช่หรือไม่ กับสิ่งที่ผมคิด เฮ้ปลุกผมได้จริงเหรอวะ ถ้าเช่นนั้นได้ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน ผมพึมพำคนเดียวอยู่ในลำคอ ตกกลางคืนก่อนนอน ผมก็ได้พูดพึมพำไปคนเดียวว่า ผมต้องตื่นไปโรงเรียนทุกวัน เอาแบบตื่น6 โมงเลยนะ เอาแล้วไงครับ ตื่น6 โมงพอดีเลยครับ แล้วก็ตื่นเช่นนั้นอยู่ทุกวัน จนผมคิดว่า สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวผมณเพลานี้ มันเป็นผลดีหรือผลเสียกันแน่ ผมคิดในใจ แต่ทว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมนี้ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ และผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า ซึ่งน้อยคนนักที่จะได้พบเห็นสิ่งลี้ลับแบบนี้ ใช่ครับ มันเป็นผลดี ซึ่งผมไม่เห็นในข้อเสียของมันเลยแม้แต่น้อย ต่อมาจากนั้น ผมก็ได้ไปคุยกับเพื่อน ผมพูดกับมันว่า เฮ้ยนี่ข้ามีอะไรจะบอก แต่ถ้าบอกไปแล้วเองจะเชื่อข้าหรือ อะไรหรือ เพื่อนผมกล่าว ข้ามีนาฬิกาปลุกวิญญาณเว้ย ผมกล่าวพร้อมๆกับเสียงหัวเราะของผมณเพลานั้น เพื่อนผมมันไม่เชื่อครับ แล้วผมก็ได้พูดกับมันต่อไปว่า งั้นคืนนี้เองมานอนบ้านข้า ได้ ข้าก็อยากจะรู้ว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือ เพื่อนผมกล่าว ต่อมาเพื่อนผมมันก็ได้มานอนบ้านผมครับ แล้วมันก็ได้พูดมาว่า เอาล่ะนะ ข้าจะไปกินโจ๊กที่ตลาดตอนตี 5ถ้ามีอยู่จริง เช่นนั้นก็มาปลุกข้า ตอนตี 5ก็แล้วกัน เพื่อนผมกล่าวพร้อมๆกับเสียงหัวเราะของมัน ต่อจากเสียงหัวเราะมันก็พูดมาอีกว่า แน่จริงมาเลย เอาแล้วไงครับ พอถึงตี 5ผมกับเพื่อนถูกดึงลุกขึ้นมานั่ง ทั้งๆที่ยังหลับอยู่ณเพลานั้น พอดูนาฬิกาแขวนที่บ้าน ตี 5พอดีครับ ตรงเวลาพอดี ผมกับเพื่อนมองหน้ากัน แบบไม่ต้องพูดคุย ผมเห็นสีหน้าของเพื่อน ผมรู้เลยทันทีว่ามันคงกลัวแน่ๆ ริมฝีปากกับฟันที่กระทบกันด้วยความกลัว แปลงเสียงแหบพร่าออกมาอย่างแผ่วเบาว่า จริงว่า เป็นเช่นอย่างที่เองว่าจริงๆ เพื่อนผมกล่าว แต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เห็นสภาพของมันก็เกิดสงสารมันอยู่ณเพลานั้น ใช่ครับ ตี 5มันยังมืดตึ๊บอยู่เลย ผมไม่ออกจากบ้านไปแน่นอน เป็นเช่นนั้นแล้ว ผมก็ได้นอนต่อครับ แต่คราวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกระจ่างขึ้น ตอนนั้นผมได้ฝันว่า ผมได้เดินอยู่กลางป่า เป็นสถานที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อน แต่ความรู้สึกของผมณเพลานั้น เหมือนมันคุ้นเคยกับสถานที่ตรงนั้นเป็นพิเศษ ผมมองไปรอบๆ ที่ผมเห็นณเพลานั้น เป็นป่าดงพงไพร ต้นไม้ใหญ่โตมาก ลำต้นของมันถ้าใช้คนมาจับมือแล้วไปล้อมต้นนั้น ต้องใช้คนประมาณ 6-7 คนถึงจะล้อมได้ สัพพเสียงของสัตว์ป่าร้องระงม บ้างก็กลีดปีกเป็นบทเพลงของพงไพร ทำให้ผมฟังแล้วรื่นเริงอารมณ์สัน ความรู้สึกเหมือนกับผมได้กลับมาที่เดิม เป็นที่ที่เคยจากลามาเนิ่นนาน เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงลอยเข้ามากระทบโสตประสาท เสียงนั้นกล่าวมาว่า มาแล้วหรือ เป็นเวลานานเลยนะ ที่ไม่ได้เจอกัน และแล้วผมก็ได้เห็น พระฤาษีองค์หนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าผม แรกๆที่ผมเห็น ท่านมาแบบร่างที่โปร่งใส แล้วก็ค่อยๆกลายเป็นร่างกายเหมือนกับคนเราๆนี้เลยครับ ผมนี่อึ้งเลยครับพูดอะไรไม่ออก และท่านก็ขยับริมฝีปากยิ้มออกมา ผมรับรู้ได้ถึงยิ้มที่มีความเมตตาจิตของท่าน แล้วท่านก็ได้กล่าวมาว่า ถึงเวลาแล้วสินะ เวลาอะไรหรอครับ ผมถามท่านไป ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องรับของของเจ้ากลับคืน ฤาษีองค์นั้นกล่าว ของอะไรครับ ผมกล่าวไปด้วยความงง กุมารทอง ซึ่งเป็นเพลาที่นานยิ่งนัก ที่อาตมาได้รับปากเจ้าไว้ว่า ให้อาตมาดูแลของสิ่งนี้เอาไว้ก่อน จนถึงเพลาอันสมควรแล้วเจ้าจะกลับมาเอา พระฤาษีองค์นั้นกล่าว ใช่ครับผมนี่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ เอาเถอะ อีกประเดี๋ยวเจ้าก็กระจ่างเอง เอานะจงฟังและจงจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ เฮหิกุมาโร เฮหิกุมารี ปิยมะมะ พุทธังวชายหิ เจ้ารักยมกุมารทองจงเหหิมะมะ เอาละนะได้เวลาของอาตมาแล้ว อีกไม่นานเราคงได้เจอกันอีกในไม่ช้า ฤาษีองค์นั้นกล่าว จากนั้นท่านก็ได้ยกมือสะบัดกับอากาศ ทันใดนั้นผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พอดูนาฬิกาก็เป็นเวลา6 โมงเช้าพอดีครับ มันเป็นฝันที่เหมือนจริงมากเลยครับ ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ